เรื่องย่อละคร บ่วงใบบุญ อี พี ที่ สามสิบ ออกอากาศวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน เอกอุกมารับใบบุญไปทำงานวันแรก ถนิมที่อิจฉาใบบุญ จึงพูดใส่ร้ายป้ายสีใบบุญกลางตลาด ทำให้ทั้งสองคนทะเลาะตบตีกันอีก เอกอุกและเพื่อนๆรีบเข้ามาห้ามใบบุญ ใบบุญได้เข้าไปทำงานที่ธนาคาร ชาวบ้านซุบซิบนินทาว่าที่ใบบุญไปทำงานที่ธนาคาร เพราะว่าจะได้ไปอ่อยผู้ชาย ทำให้ใบบุญถูกดอกรัก ด่าทอและตบตี ครั้งนี้ใบสีต้องมาเจ็บตัวแทนใบบุญ จนต้องเขารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ดอกรักยังมีหน้าโกรธใบสี ที่ทำให้ตัวเองอดไปเจอช่างหล่อพระคนใหม่ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ติดตามชมละครบ่วงใบบุญ ที่ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที ทางช่องแปด